สวัสดีนะครับ ในวิดีโอฉบับนี้เราจะพยายามมาตีความเทอมต่างๆใน Energy Equation กันต่อนะครับ ก็ ตอนนี้นี่นักศึกษาได้เข้าใจไปหลายเทอมแล้วนะครับไปคำว่าหลายเทอมหมายถึงหลายหลายตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะครับ หลายตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ผมย้อนกลับมาให้ดูตัวเทอมที่ผมเคยเขียนเอาไว้นะครับ ว่า Steady Flow Energy Equation ในเทอมของ Head อยู่ในฟอร์มนี้ ปัจจุบันนักศึกษาเข้าใจแล้วว่า H in คือ head input head นี่นี่แม้หน่วยมันจะเป็นเมตร แต่มันไม่ได้เท่ากับ rho G H นะครับ คือจากประสบการณ์ผมนักศึกษาจำนวนหนึ่งเรียนมาจนถึงสมการนี้แล้วก็ยังจำอยู่นั่นแหละว่าเวลาจะเขียนเป็น pressure ไอ้พวกนี้คือ rho G H แต่อยากให้รู้ว่า H ตัวนี้นะครับไม่ไม่ใช่ความสูงของน้ำแม้แม้ว่าสุดท้ายมันจะสามารถเอามาแทนเป็นความสูงของน้ำได้ก็ตาม นะครับความสูงที่แตกต่างกันของน้ำที่จุดหนึ่งกับจุดสองที่คุณเรียนใน static อ่า stat fluid static นั่นน่ะเป็นเป็นคนละเรื่องกัน เทอมนี้นี่เป็นเทอมที่แสดงถึงพลังงาน หรือกำลังงานก็ตามที่ fluid ได้รับนะครับ per unit weight นะครับเทอมนี้เป็น พลังงานที่ fluid ได้รับที่สูญเสียไป per unit weight แล้วนี้เป็น energy loss per unit weight แล้ว สาม ตัวนี้ล่ะครับ P ส่วน rho G V กำลังสองส่วน สอง G แล้วก็ Z หนึ่ง มันคืออะไรนะครับ สิ่งที่อยากให้เราเห็นนะครับก็คือว่า เช่นสมมุติว่า ฟลูอิดไหลไปภายในท่อแล้วพื้นที่หน้าตัดไม่ได้เท่าเดิม นะครับฟลูอิดไหลไปภายในท่อแล้วพื้นที่หน้าตัดไม่ได้เท่าเดิม นะครับและตำแหน่งก็มีความสูงที่แตกต่างกัน เช่นตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่สอง นะครับถ้าเราหยิบมาดูไปทีละตัวนะครับเราหยิบมาดูไปทีละตัวเทอม P ส่วน rho G มันคืออะไร P ส่วน rho G นะครับเทอมนี้เราเรียกว่า head นะครับเป็นเป็น head ประเภทหนึ่งนะครับที่เราอาจจะเรียกว่า static head หรือ pressure head ก็ตาม นะครับเทอมพวกนี้นี่คือความหมายของเขาก็คือว่า ถ้าเราเอาท่อ ตัว piezometer นี่นี่มาต่อเข้าไปที่จุดนี้ นะครับเอาท่อ สมมติว่าเป็นน้ำก็แล้วกันนะครับขึ้นขึ้นอยู่กับว่าใส่ฟลูอิดตัวไหนเข้าไป แล้วเราก็ใส่ฟลูอิดเข้าไปที่มี density เท่ากับ rho ตามสมการนี้มี density เท่ากับ rho นะครับฟลูอิดที่อยู่ภายในท่อนี้มี density เท่ากับ rho แรงดัน พี หนึ่ง ตรงจุดที่หนึ่งนี้นี่จุดนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับแรงดัน พี หนึ่ง จะดันฟลูอิดให้วิ่งเข้าไป สูงขึ้นไปได้ทั้งสิ้นนะครับความสูงก็คือ head ของมันนี่แหละ นะครับจะมีค่าเท่ากับ พี หนึ่ง ส่วนด้วย rho G นี่คือ พี หนึ่ง ส่วนด้วย rho g ที่มีหน่วยเป็นเมตรนี่แหละครับ ว่า พี หนึ่ง ส่วนด้วย rho g ก็คือความสูงนี้ ความสูงจากจุดที่ หนึ่ง ไปถึง head ของมันคือหัวของมันนะครับ หัวของความสูงนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งที่สองนะครับตำแหน่งที่ สอง ซึ่งมีความดันเท่ากับ พี สอง นี่นี่นะครับตำแหน่งที่สองนะครับมีความดันเท่ากับ พี สอง ถ้าเราเอาไพโซมิเตอร์นะครับถ้าเราไพโซมิเตอร์มาต่อเข้าไปไพโซมิเตอร์คือหลอดแก้วที่ที่มีฟลูอิดอยู่ข้างในนี้นะครับ ต่อเข้าไป จากจุด สอง ขึ้นไป จนถึงตำแหน่งที่หัวของฟลูอิดอยู่ก็คือตรงความสูงฟลูอิดนั่นเอง ฟลูอิดตัวนี้มี density เท่ากับ rho มันจะขึ้นไปสูงทั้งสิ้นเท่ากับ พี สอง ส่วนด้วย rho g นี่คือความหมายของคำว่า pressure head หรือหรือ stat หรือ static head นะครับ ก็คือเป็นความสูงที่ความดันค่าที่เรากำลังสนใจนี่สามารถดันฟลูอิดที่มี density เท่ากับ rho ขึ้นไปได้สูงเท่ากับเท่านั้นนะครับ ส่วนเทอมถัดไปเทอมถัดไปคือ velocity head ก็คือ v กำลังสองส่วนด้วย สองจี ความหมายก็คือมันกำลังมีความเร็วอยู่เท่าไหร่ ก็เอามายกกำลังสองแล้วหารด้วย สองจี ไป นั่นนั่นก็คือ velocity head ส่วน potential head นะครับ ส่วน potential head ที่เป็นเทอม z นะครับ ที่เป็นเทอม z มันคือเรากำหนดตำแหน่งอ้างอิงขึ้นมาหนึ่งตำแหน่ง ขอโทษด้วยนะครับ จริงๆ เราต้องเขียนเป็นเส้นตรงในแนวระดับเนาะ ตรงนี้เราจะเรียกว่า z เท่ากับศูนย์นะครับ ระยะจากตำแหน่งที่ หนึ่ง จนถึงตำแหน่งอ้างอิง เราก็จะเรียกว่า แซด หนึ่ง นะครับ ระยะจากตำแหน่งอ้างอิงจนถึงตำแหน่งที่ สอง เราก็จะเรียกว่า แซด สอง นะครับ พวกนี้คือ แซด หนึ่ง แซด สอง นะครับ ดังนั้นนี่ในสมการที่บอกว่า พี หนึ่ง ส่วนด้วย rho g บวกด้วย วี หนึ่ง กำลังสองส่วนด้วย สองจี บวกด้วย แซด หนึ่ง บวกด้วย h in นะครับ ย่อมเท่ากับ พี สอง ส่วนด้วย rho g บวกด้วย วี สอง กำลังสองส่วนด้วย สองจี บวกด้วย แซด สอง เท่าบวกด้วย h out นะครับ แล้วก็บวกด้วย h loss นั้นนะครับ แต่ละเทอมนี่ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับการที่คุณไปเรียนเรื่อง P hydrostatic นะครับ P hydrostatic หวังว่ายังคุ้นๆที่มันมีค่าเท่ากับ rho g h เมื่อ h ค่านี้คือความสูงของน้ำที่อยู่ภายในภาชนะ เป็นคนละเรื่องกัน แต่แต่คุณก็จะเห็นว่าเมื่อผมคูณไขว้ rho g เข้าไป เทอมนี้ก็จะกลายเป็น rho g z เทอมนี้ก็จะกลายเป็น rho g h in มันดูฟอร์มมันคล้ายๆกับเรื่องนี้ แต่มันเป็นคนละเรื่องกัน P hydrostatic เท่ากับ rho g h อันนั้นเป็นการพูดกันเรื่องที่ว่ามีฟลูอิดที่มี density เท่ากับ rho อยู่ภายในภาชนะ ที่ความลึกที่ต่ำจากผิวลงไปทั้งสิ้นเท่ากับ h จะถามว่ามีความดันเท่ากับเท่าไหร่ ตัวนั้นมีความดันเท่ากับ rho gh แต่ตอนนี้นี่ fluid มีการไหลตัวละคำว่า hydrostatic นี่นี่ตอนนั้นตอนที่เราสนใจมันเป็นเรื่อง static pressure อ่ามันมันมันเป็นเรื่อง fluid static เพราะฉะนั้น fluid ก็จะหยุดนิ่ง ตอนนี้ fluid มีการไหลตัวละนะครับ เมื่อเราพิจารณาพลังงานแต่ละเทอมแต่ละเทอมออกมา ปรากฏว่ามันมีเทอมที่เกิดขึ้นเนื่องจากความดันที่ดันแล้วทำให้ fluid มีการเคลื่อนที่ไป เกิดขึ้นเนื่องจาก kinetic energy เกิดขึ้นเนื่องจากความสูงของฟลูอิดเกิดขึ้นเนื่องจากมีพลังงานเข้ามา เกิดขึ้นเนื่องจากมีการดึงพลังงานออกไป เกิดขึ้นเนื่องจาก loss นะครับ และโดยวิธีการเอาบางเทอมหารทำให้แต่ละเทอมซึ่งแม้ว่าจะแทนก็คือพลังงานนั่นเอง ออกมาหน่วยของมันกลายเป็นความสูงนะครับ แล้วมันก็ทำให้ พอเวลาที่เรามองเราเราก็เลยมักจะไปสับสนกับ rho gh ในตอนแรกนะครับ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บนะครับ นักศึกษาที่เรียนไปก่อนหน้านี้ก็จะงงๆเรื่องพวกนี้นะ แต่ว่าตอนนี้นี่ผมอธิบายละนะครับว่าแต่ละเทอมคืออะไร นักศึกษาจะต้องไม่งงอีกต่อไปนะครับว่า Z ตัวนี้นะครับ แซด หนึ่ง ตัวนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีน้ำอยู่สูงจากตำแหน่งที่เราสนใจขึ้นไปทั้งสิ้น แซด หนึ่ง แซด หนึ่ง คือระดับความสูงของจุดที่เราสนใจไปจนถึงระดับอ้างอิง นะครับ ในที่นี้ผมจึงได้บอกว่า ผมจึงได้เคยอธิบายนะครับว่า ตำแหน่งอ้างอิงนี่เป็นตำแหน่งไหนก็ได้ เพราะว่า สุดท้ายถ้ามีอีกตำแหน่งอ้างอิงหนึ่งอันนี้เรียกว่า แซด หนึ่ง อ่า Z Z reference หนึ่ง อันนี้เรียก Z reference สอง เท่ากับศูนย์ ถ้าระยะทั้งสองอันนี้ต่างกันอยู่เท่ากับ Z ref คุณจะเห็นว่าต่อให้เราเปลี่ยนตำแหน่งอ้างอิงไปอยู่ Z reference สอง แซด หนึ่ง ลบด้วย แซด สอง นะครับ แซด หนึ่ง ลบด้วย แซด สอง ยังเป็นค่าเดิม เพราะมันคือผลต่างของความสูงตรงนี้ นะครับ มันคือผลต่างความสูงระหว่างจุดสองเทียบกับจุดหนึ่งอยู่ดี ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเลือกระดับอ้างอิงอยู่ตรงไหน Z ความความสำคัญจริงๆใน Energy Equation ก็คือค่า แซด สอง ลบด้วย แซด หนึ่ง นะครับ นะมันมันจะไม่ใช่ความสูง absolute นะครับ เช่นสมมุติว่า แซด หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบ เมตร เมื่อเทียบกับ reference หนึ่ง นะครับ แซด สอง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เมตร เมื่อเทียบกับ reference หนึ่ง แซด สอง ลบด้วย แซด หนึ่ง แซด สอง ลบด้วย แซด หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ เมตร เมื่อคิดเทียบกับ reference หนึ่ง ถ้า Z reference มีค่าเท่ากับ สิบ เมตรด้วย คือคือกรณีนี้นะครับ ถ้าคิดเทียบกับ reference หนึ่ง ผมเขียนให้ดูใหม่อีกทีหนึ่ง แซด สอง ลบด้วย แซด หนึ่ง โดยใช้ reference หนึ่ง คุณก็จะเห็นว่าใช้ reference หนึ่ง นะครับ มันก็จะเป็น ยี่สิบ ลบด้วย สิบ คำตอบก็คือ สิบ เมตร แต่ถ้าเป็น แซด สอง ลบด้วย แซด หนึ่ง โดยใช้ reference สอง คุณก็จะเห็นว่ามันก็จะกลายเป็น ยี่สิบ เมตร อันแรกนี่นะครับ ยี่สิบ เมตรตัวนี้ บวกกับระยะ Z reference เท่ากับ สิบ เมตรด้วยก็จะกลายเป็น สามสิบ ส่วน แซด หนึ่ง นี้นะครับ ก็จะกลายเป็น สิบ เมตรตัวนี้ บวกด้วย Z reference อีก สิบ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ เพราะฉะนั้นทั้งหมดก็จะออกมากลายเป็น สิบ เมตรเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใช้ตำแหน่งอ้างอิงไหน คำตอบก็ออกมาเป็น สิบ เมตรอยู่ดีนะครับ พยายามทำความเข้าใจแต่ละเทอมดีๆ เพราะว่าในโจทย์จริงๆ บางครั้งโจทย์ก็ไม่ได้วาดรูปให้ดู คุณจะต้องทำความเข้าใจเอง คุณอาจจะบอก อ้าวทำไมไม่วาดให้ดู ในชีวิตจริงเมื่อเป็นวิศวกรก็ไม่มีใครวาดรูปให้ดู คุณเองต้องเป็นคนวาดรูปออกมาให้ได้คล้ายๆอย่างที่ผมวาด แล้วก็จะแก้ได้นะครับ นักศึกษาหวังว่าการตีความแต่ละเทอม อันนี้จะเป็นประโยชน์แก่นักศึกษาในการใช้ Energy Equation ต่อไปครับ สวัสดีครับ